เรามาเดินดูตามหาดทรายข้างบนกันบ้างนะครับ ที่เดิน เลาะชายทะเลมา ตอนนี้ก็เดินบนชายหาดมั่ง บนหาดทราย ชมบรรยากาศ รอบๆ แดดไม่ร้อนนะครับ ครับสวัสดีครับ ดูนะครับพี่น้องชาวต่างชาติก็มี นั่ง กินอะไรกัน ตามร่ม ที่กางไว้ ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่แหละครับบรรยากาศหาดทราย บรรยากาศหาดทรายละไม ตรงนี้ก็เป็นที่เล่น วอลเลย์บอล เป็นวอลเลย์บอล บรรยากาศก็นั่งหน้านอนน่านั่งหน้านอน <laughs> นอนอาบทรายนอนอาบแดด นอนตากลม <laughs> นี่คือบรรยากาศ ชายทะเล เป็นสถานที่ของโรงแรมเขาจัดให้พี่น้องชาวต่างชาติได้พักได้ผ่อน มีเตียงนั่งเตียงนอน จะกินอะไรก็สั่งได้ จะกินอะไรก็สั่งได้ มีทุกอย่างไว้บริการ ลมเย็นครับไม่ร้อน ลมเย็นดี เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าบรรยากาศ นี่ถ้าช่วงที่คนเยอะๆนะ โอ้คลึกครื้นเยอะกว่านี้ กะว่าเดือนพฤศจิกานี่คงจะเยอะ ช่วงนี้มันหน้าโล แขกเลยน้อย ถ้าเดือนพฤศจิกานี่แขกเยอะจะเริ่มเข้าแต่คนจะเยอะเดี๋ยวถ้ามี พี่น้องชาวต่างชาติเข้ามาเยอะๆปัญญาจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน บรรยากาศ <laughs> โอ้ นี่เตียงนอน <laughs> นี่เตียงนอน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับผม ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ